ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ แปด ก่อนนะครับนิเคอิเช้า VIP ผลออก เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้า ตัวที่ผมเน้นให้ไม่เข้านะครับ ก็เจ็ดศูนย์และสามศูนย์แต่ว่าไม่มีเลขเจ็ดแต่ตัวที่เข้านะครับคือห้าหนึ่ง นะครับถ้าจับห้าก็จะได้ชุดนี้นะครับ ห้าหนึ่ง ก็เข้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะนะครับ ก็จับไปที่ห้าศูนย์พอผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับไม่มา มาเลขเจ็ด สามก็ไม่มาห้าก็ไม่มาหนีไปเลขเจ็ด ก็ยังดีเนาะนะครับถ้าว่าใครวินก็เข้าที่ห้าหนึ่งนะครับ ครับต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับผลออก แปดสองห้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะครับก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับ สำหรับตัวเจาะก็เข้าตัวที่ไม่ได้เน้น เด็กสองนะวันนี้ไม่ได้ตัวที่ไม่ได้เน้นทั้งนั้นเลยเข้านะครับ เนี่ยห้ากับสองเลขเด่นมาด้วยกันรอบเช้ากับรอบบ่าย ครับก็ถือว่าหลุดไป ครับ สำหรับตัวเจาะเนาะวิ่งโลดก็เข้าหมดนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับวันที่เก้า เดือนหนึ่งนะครับวันที่เก้าเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP ครับก็สองแนวทางเนาะ เหมือนเดิม แนวทางผมก็พูดไปแล้วต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับวันที่เก้า วันนี้นิเคอิเช้า VIP เลขเด่น ผมให้ที่เลขสี่กับเลขหก กับ เน้นในที่เลขหกนะหกระวังเลขเก้าด้วยนะครับ ตัวประกบ แปด เก้า ศูนย์ ก็เจาะที่หกเนาะเป็นหกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับก็อย่าลืมติดเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ สามตัวผมจับไปที่ ห้า หก แปดนะครับ ชุดที่กันไว้ก็คือสี่แปดนะครับ คือเลขเด่นอีกตัว ในตัวที่ผมเน้นให้ก็คือชุดนี้นะครับหกแปด ตัวประกบแปดเก้าศูนย์ นะครับหรือท่านจะวินเอาเลยก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าว่าเห็นเลขมันเยอะนะครับเก้ามันก็ติดอยู่ในนี้แล้ว นะครับก็เท่าเดิมนะครับ ครับต่อที่รอบบ่าย รอบบ่ายวันนี้เลขเด่น ได้เลขเก้า กับเลขสอง กับเก้ากับสองนี่ได้ตัวเดิมอยู่เนาะ ตัวประกบ ตัวประกบ ศูนย์ หนึ่งหก กับศูนย์หนึ่งหก วันนี้ผมเน้นในที่เลขเก้าเนาะ เป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก ส่วนสามตัว <coughs> จับไปที่ หก เก้าหนึ่ง ขอกันสองหนึ่งไปด้วยเนาะ เลขเด่นอีกตัว ครับก็ตามนี้ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันในวันที่เก้าเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ